เราหวังอย่างเดียวที่จะยุติได้เนี่ยจะต้องเรื่องของวัคซีน อย่างที่ผมพูดแล้วเนี่ยนะฮะว่าไม่มีทางวิธีอื่นเลย แล้วสามารถฉีดวัคซีนให้ได้ 70% 80% ของประชากร อันนั้นคือเป้าหมาย ผมถึงจะออกรณรงค์ยอมทุกอย่าง ให้ประชาชนเนี่ยเข้าใจนะครับว่าอันที่หนึ่งการฉีดวัคซีนไม่ใช่เพื่อเรา ไม่ใช่เพื่อตัวเรานะฮะ เราฉีดวัคซีนเพื่อเขาด้วย เมื่อเราไม่เป็นเขาก็ไม่เป็น เมื่อเราไม่เป็นคนในบ้านเราก็ไม่เป็น การฉีดวัคซีนไม่ใช่เพื่อเราเพื่อเขาด้วย ทั้งเพื่อเราและเพื่อเขา ในเมื่อเพื่อเรากับเพื่อเขาดีแล้วเนี่ยนะครับ มันก็เป็นการเพื่อชาติด้วย ถ้าชาติไม่เป็นเศรษฐกิจมันก็ฟื้นขึ้นมาได้ ทุกคนก็อยู่ดี ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการฉีดวัคซีนครั้งนี้ผมจึงถือว่าเป็นการรณรงค์เพื่อชาติ ผมใช้คำพูดเสมอเลยว่าเพื่อชาตินะฮะ ถึงแม้จะต้องมีการแพ้1ในล้านก็ต้องยอม สมมุตินะฮะว่าวัคซีนตัวนี้ต้องทำคนตาย1ในล้านคนเนี่ย ผมคิดว่าต้องยอมนะฮะ ถ้าเรานึกถึงว่าเป็นการเพื่อชาติ พลีชีพเพื่อชาติ1ในล้าน แต่จริงๆไม่จริงนะฮะ1ในล้านก็ไม่เกิดนะฮะ เพราะถึงแม้จะแพ้รุนแรงเนี่ย5ในล้านเนี่ยไม่มีใครตายเลยนะครับนะ ไม่มีใครตายเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าถามบอกจะฉีดไหมวัคซีน ผมไม่อยากได้ยินเลยบอกว่าไม่ฉีดนะฮะ ในห้องนี้บอกวัคซีนจะฉีดไหมฉีดไหมฮะ ยกมือขึ้นหน่อยสิฮะ จะฉีดไหมฮะ ฮะ หวังว่า 100% เลย ผมอยากจะให้เห็นอย่างนั้นนะครับนะฮะ อย่าออกมาแค่ย้อมแย้มย้อมแย้มเนี่ยผมนะครับนะฮะ มันควรจะอย่างนั้นเพราะถือว่าเป็นการฉีดเพื่อชาตินะครับ เศรษฐกิจจะได้ฟื้นขึ้นมานะครับนะฮะ อย่าหาว่าผมมาโฆษณาชวนเชื่อนะ นี่พูดเรื่องจริงนะครับนะฮะ